ปัญหาผิวรอบดวงตาเนี่ยเป็นความหนักใจของใครหลายๆคนเลยใช่ไหมคะซึ่งปัญหาความคล้ำรอบดวงตาเนี่ยบางแบบเนี่ยนะคะก็คือสามารถใช้สกินแคร์ช่วยได้แต่บางแบบเนี่ยต้องใช้หัตถการช่วยด้วยแต่อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะพามาดูกันก่อนเลยนะคะว่าความคล้ำรอบดวงตาเนี่ยมันมาจากอะไรได้บ้างแล้วก็มีสาเหตุอะไรบ้างค่ะรอบตาคล้ำเนี่ยนะคะปกติเราจะเจอที่เปลือกตาล่างใช่ไหมคะแต่บางคนเนี่ยนะคะก็จะเจอที่เปลือกตาบนได้ลามไปถึงขมับจนถึงโคนจมูกก็เจออยู่นะคะแล้วก็ปัญหานี้นะคะเจอตั้งแต่เป็นวัยผู้ใหญ่วัยรุ่นเราก็เจอด้วยค่ะสำหรับอาการคล้ำรอบดวงตานะคะก็จะมีอยู่5ชนิดนะคะได้แก่อันดับแรกเลยนะคะก็คือคล้ำจากผิวหนังของผู้ป่วยเองค่ะส่วนมากเราก็จะเจอในผู้ป่วยที่มีผิวหนังค่อนข้างสีเข้มนะคะแล้วก็จะเจอในกลุ่มที่เป็นสมาชิกในครอบครัวของผู้ป่วยอยู่แล้วด้วยค่ะอันดับ2นะคะก็คืออาการคล้ำหลังจากที่เกิดอาการอักเสบส่วนมากมักจะเจออาการคันที่ตาหรือว่าผื่นที่ตานะคะซึ่งกลุ่มนี้นะคะเราจะมักพบในกลุ่มคนไข้ที่มีอาการโรคภูมิแพ้หอบหืดนะคะแล้วก็มีการขยี้ตาแล้วก็คันที่ตาบ่อยๆค่ะแบบที่3นะคะก็คือความคล้ำที่เกิดจากเส้นเลือดฝอยขยายตัวค่ะมักจะเห็นสีอมม่วงร่วมด้วยนะคะยิ่งใครที่มีผิวบางก็จะเห็นแบบความคล้ำได้ชัดกว่าเดิมอีกค่ะแบบที่4นะคะก็คือไม่ใช่อาการคล้ำจริงค่ะแต่ว่าคล้ำจากเงาแสงเราจะเจอนะคะในคนที่มีร่องน้ำตาหรือว่าร่องแบบตาค่อนข้างชัดค่ะแบบเนี้ยเวลามีแสงตกกระทบปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามันมีความคล้ำแต่เวลาเราเอาไฟส่องปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่านี่มันไม่ใช่ความคล้ำจริงแบบนี้นะคะต้องใช้หัตถการในการช่วยค่ะและก็ข้อสุดท้ายนะคะมีอาการคล้ำจากสาเหตุอื่นๆเช่นมีโรคประจำตัวต่างๆนะคะแบบโลหิตจางมีอาการผิวหนังแห้งหรือความผิดปกติของฮอร์โมนค่ะกรณีขอบตาคล้ำนะคะจากทั้งกรรมพันธุ์ร่องน้ำตาชัดหรือว่าภูมิแพ้หรือว่ามีโรคประจำตัวเนี่ยจริงๆจะต้องแก้ไขที่สาเหตุก่อนนะคะอาการคล้ำมันจะดีขึ้นนะคะหรือว่าจะใช้หัตถการช่วยในการร่วมด้วยค่ะสำหรับวิธีการรักษารอยคล้ำนะคะก็จะมีตั้งแต่หัตถการมียาแล้วก็มีทั้งสกินแคร์นะคะแต่ในกลุ่มหัตถการแล้วก็ยาเนี่ยเดี๋ยวเราขอข้ามไปก่อนนะคะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสในเรื่องของสกินแคร์ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์กลุ่มสกินแคร์ที่เราว่าส่วนประกอบน่าสนใจนะคะผลลัพธ์ดีทุกอย่างเขาออกแบบมาดีเลยนะคะก็คือตัวนี้นะคะเป็น
Positif Ultimate Eye Essence ตัวนี้จาก Positif เลย
คือส่วนประกอบเขาน่าสนใจนะคะแล้วก็ให้ผลลัพธ์3ด้านที่มันชัดเจนที่มันจำเป็นจริงๆต่อเรื่องระบบรอบดวงตาของเรานะคะคือเขาจะโฟกัสเรื่องลดล็อกเลือนแน่ลดก็คือลดจุดด่างดำแล้วก็ความคล้ำรอบดวงตานะคะล็อกก็คือล็อกความชุ่มชื้นรอบดวงตาแล้วก็เพิ่มความอิ่มฟูให้ดวงตาเนี่ยดูมีความแบบสดชื่นขึ้นนะคะแล้วก็เลือนก็คือลดเลือนริ้วรอยนั่นเองนะคะก็คือค่อนข้างครบทั้ง3ด้านส่วนประกอบน่าสนใจมากเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องส่วนประกอบกันค่ะในด้าน feeling การใช้เขาทำออกมาได้ดีมากนะคะแล้วก็ผลลัพธ์ของเขาดีมากโดนัทอาจจะเจอคนไข้หลายคนเลยที่เขาจะมาปรึกษาว่าเวลาเขาใช้ตัวครีมที่มันมีความนุ่มแน่น มากๆเนี่ยรอบดวงตาเขาจะเจอปัญหาเป็นตุ่มๆเหมือนเป็นสิวขึ้นมา ซึ่งตรงนั้นนะคะมันคือ milia ค่ะมันไม่ใช่เป็นสิวมันกดออกเองก็ไม่ได้มีปัญหามากเลยเขาจะเรียกว่าสิวหินนะคะซึ่งมันเกิดจากการที่ใช้กลุ่มที่ครีมทารอบดวงตาที่มันมีเนื้อหนักมากเกินไปนะคะตัว Positif นะคะเขาก็เลยลดปัญหานั้นไปเลย โดยการเขาใช้ทำเนื้อสัมผัสแบบ Essence แบบเจลใส เนื้อจะค่อนข้างบางเบา แล้วก็เวลาใช้เนี่ยค่ะคือจะใช้ง่ายมากเดี๋ยวนะกดให้ดูก่อนดีกว่านี่นะคะ เนื้อจะเป็นแบบอย่างนี้เลยเป็นเจลใสๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลดปัญหาเรื่อง milia ไปได้ตั้งแต่สตาร์ทแบบขั้นตอนแรกเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการเคลือบผิวค่ะ เราต้องการการเคลือบผิวบนผิวรอบดวงตาไม่ให้มีการระเหยของน้ำออกจากผิว เพราะว่าผิวรอบดวงตาเป็นส่วนที่บางมาก ดังนั้นเนี่ยนะคะก็คือส่วนนี้ที่เขาทำเนื้อออกมาแบบนี้มันก็สามารถจะเคลือบผิวได้ดี แล้วก็มีกลุ่มส่วนประกอบที่เอาไว้ทำให้แบบตรึงให้ผิวใต้ตาเนี่ยรู้สึกว่าแน่นกระชับขึ้น โดยที่หลังจากการใช้แทบจะทันทีเลยนะคะก็เลยทำให้คนที่มีถุงใต้ตาค่อนข้างใหญ่เนี่ยใช้แล้วก็จะรู้สึกถึงผลแทบจะทันทีเลยว่าแบบมันดูเรียบแล้วก็ดูกระชับขึ้นค่ะซึ่งสำหรับส่วนประกอบของเขานะคะก็คือจะมีหลายกลุ่มมากเลย แต่ว่ากลุ่มที่โดนัทว่าเด่นมากเลยก็คือกลุ่มลดคือลดจุดด่างดำหรือว่าลดความคล้ำรอบดวงตา เพราะว่าก่อนอื่นก่อนที่จะมาลดเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ากลไกของการที่เกิดรอบดวงตาคล้ำเนี่ยมันมาจากอะไรบ้าง คือผิวรอบดวงตาของเรานะคะ มันจะเป็นส่วนที่บางมาก แทบจะไม่มีไขมันเลย นอกจากนั้นนะคะก็คือจะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงเยอะมาก เวลาเราขยี้ตาอะไรต่างๆ หรือว่าเราอดนอนนอนน้อยเนี่ยนะคะตัวเส้นเลือดของเรามันจะเปราะและทีนี้นะคะมันก็จะเกิดการที่แพร่ค่ะของตัวเม็ดเลือดแดงออกมาจากตัวหลอดเลือด พอมันแพร่ออกมาเนี่ยเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันคือฮีโมโกลบินนะคะ แล้วเวลามันแตกออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็คือจะมีรงคะวัตถุนะคะคือวัตถุที่มีสีมันชื่อว่าฮีมเนาะซึ่งตัวฮีมเนี่ยนะคะเวลามันแบบแตกแตกแตกลงมาด้วยการใช้แบบเอนไซม์ในร่างกายของเรา มันก็จะมีบิลิรูบินบวกกับตัว iron นะคะหรือว่าเป็นตัวเหล็ก 2 ตัวเนี่ยเวลามันเกิดการ deposit นะคะหรือว่าแบบค้างตัวอยู่ช่วงใต้ตาเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเป็นสีคล้ำซึ่งแบบนี้ถามว่าใช้ active ingredients ที่แบบว่าลดจุดด่างดำต่างๆ มันได้ไหม มันไม่ได้นะคะ ปกติแล้วมันควรต้องใช้ active ingredient ส่วนที่ช่วยในการเพิ่ม blood circulation หรือว่าการที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนต่างๆ เพื่อที่จะช่วยกำจัดมันออกไป อันเนี้ยคือเป็น point แรกที่สำคัญมากๆเลย ส่วน point ที่2นะคะก็คือรอบดวงตาของเรามันก็จะมีความคล้ำของมันอยู่แล้วนะคะ คือเขาเรียกว่า POH นะคะสำหรับ POH เนี่ยก็คือเป็นส่วนที่เราจะต้องเจาะจงโดยการใช้ส่วนประกอบในด้านการต้านการสร้างเม็ดสีเมลานิน ตามปกตินี่แหละค่ะ เหมือนยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสต่างๆเนี่ย อันเนี้ยก็คือเป็นอีก point หนึ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะกำจัดรอยคล้ำรอบดวงตาเนี่ยเราต้องแยกออกมาเป็น 2 ด้านเลย ด้านแรกก็คือต้องกำจัดตัวบิลิรูบินออกไปด้วยการใช้ blood circulation ให้มันไหลเวียนออกไปได้ดี ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ยับยั้งการสร้างเมลานินนะคะ โดยการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสก็คืออีกด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถามว่า active ingredients อะไรที่ช่วยได้บ้าง เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับ active ตัวแรกนะคะที่เราว่าสำคัญมากในสูตรเลยนะคะ ตัวนี้ work มากๆในสูตรก็คือ chrysin ค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าสมมติเราดูในสูตรเราจะเห็นคำว่า chrysin นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมาในรูปแบบค็อกเทลค่ะในส่วนประกอบเนี่ยนะคะคือจะรวมกันทั้งหมด4ตัวชื่อว่าฮาโลซิลนะคะสำหรับ4ตัวนี้นะคะก็จะขึ้นชื่อตามนี้เลยนะคะ chrysin เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากที่นัทบอกเพราะว่ามีกลไกแบบนี้ค่ะสำหรับ chrysin นะคะเป็นสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ที่เขาบอกว่าเจอในกลุ่มกระทกรกหรือว่ากลุ่ม passion flowers นะคะซึ่งเขาพบผลที่สำคัญมากก็คือกระตุ้นการกำจัดบิลิรูบินค่ะคือพอเราเอาไป test เนาะนอกร่างกายคือ ex vivo นะคะเขาจะพบว่าตัวนี้มันช่วยกำจัดตัวบิลิรูบินเนี่ยออกไปได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าบิลิรูบินเนี่ยมันมีการแบบสะสมใต้ตาทำให้ใต้ตาดูคล้ำเมื่อใช้ตัว chrysin เนี่ยก็จะทำให้ตัวบิลิรูบินลดหายออกไปแล้วก็ทำให้ใต้ตาดูสว่างขึ้นนั่นเองค่ะนอกจากนั้นนะคะเขาจะมีการพิสูจน์โดยการใช้การ test นะคะคือข้างหนึ่งใช้ตัวฮาโลซิล 2% ในการทาและอีกข้างหนึ่งไม่ให้ทาอะไรเลยคือให้อาสาสมัครคนเดียวเนี่ยแบ่งหน้าข้างหนึ่งทากับอีกข้างหนึ่งไม่ทานะคะใจร้ายมากพบว่า 60% ของคนที่ทานะคะจุดด่างดำรอยคล้ำรอบดวงตาเนี่ยลดลงชัดเจนเลยโดยลดลงถึง 19% ซึ่งมันเหมือนจะเอ๊ะจะดูน้อยไปหรือเปล่าแต่จริงๆคือเขาวัดจากนี้เลยค่ะเขาวัดจากแสง2สีก็คือสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะคะภาพใต้ตาความคล้ำด้านที่ทาเนี่ยลดลงชัดเจนกว่าด้านที่ไม่ได้ทาเยอะเลยนอกจากตัว chrysin แล้วนะคะมีอีก2ตัวที่เป็นกลุ่มที่ช่วยลดความคล้ำรอบดวงตานะคะตัวแรกก็คือ N-hydroxyl succinimide นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเช่นกันค่ะอยู่ใน Halosil นะคะเขาบอกว่ามีผลในด้านการกระตุ้นการสร้างเปปไทด์ในผิวนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ผิวดูอิ่มฟูค่ะสำหรับตัวต่อมานะคะก็คือจะเป็นตัวที่เราเห็นว่าเป็นสารสกัดจากไข่มุกถ้าเราดูในสูตรนะคะก็จะเห็นคำว่า Hydrolyzed Chondroitin Protein นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเด่นมากๆเลยก็คือไปยับยั้งที่ Endothelin Receptor ซึ่งเขาจะมีผลออกมาเลยนะคะว่าหลังจากที่ใช้ไป 28 วันนี้จะทำให้ผิวกระจ่างใสแบบชัดเจนเพราะว่าจะไปยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินขึ้นมานั่นเองค่ะซึ่งก็ถูกต้องเลยนะคะเพราะว่าอันดับแรกเรามี chrysin ที่จะไปช่วยยับยั้งแบบตัวบิลิรูบินไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนตัวนี้นะคะก็จะมีการยับยั้งเม็ดสีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความกระจ่างใสแล้วก็ลดรอยคล้ำในทั้ง2กลไกที่สำคัญเลยค่ะสำหรับกลุ่มต่อมานะคะก็คือจะมาในกลุ่มล็อกอะไรล็อกความชุ่มชื้นนะคะในกลุ่มนี้นะคะโดนัทก็จะยกขึ้นมาแค่3ตัวนะคะซึ่งจะเป็นตัวเด่นๆที่ทุกคนน่าจะแบบพอเข้าใจแล้วก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวแรกนะคะก็จะเป็น Hydrolyzed Collagen ซึ่งตัว Hydrolyzed Collagen เนี่ยเวลาเราใช้นะคะก็คือเอาคอลลาเจนเนี่ยมาตัดแยกย่อยให้มันแบบเป็นขนาดเล็กลงนะคะแล้วก็ตัวนี้นะมันจะมีผลในด้านการดึงน้ำจากอากาศเข้าสู่ผิวนะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มฟูขึ้นนะคะผิวก็เลยมีความรู้สึกว่าอิ่มอิ่มเต็มๆแล้วก็ชุ่มๆค่ะสำหรับตัวที่2นะคะก็คือ Dill Extract นะคะหรือว่าสารสกัดจากผักชีลาวนะคะที่พบผลในด้านการ antioxidant ได้ดีนะคะปลอบประโลมผิวก็ดีนะคะแล้วก็พบผลในด้านการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญมากเลยแล้วก็หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินนะคะเขาใช้เป็น 4D Hyaluron นะคะ หรือว่าใช้เป็น Hyaluron รูปแบบ 4 ขนาดโมเลกุล เป็น High Magic 4D นะคะ เป็นการผสมผสานค่ะของตัว Hyaluronic Acid อะแบบ 4 รูปแบบเลย เพราะว่าแต่ละรูปแบบเนี้ยให้ผลต่างกันตามนี้นะคะ ตัวแรกก็คือโซเดียมไฮยาลูโรเนตแบบ cross polymer นะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่เลย มันจะมีความสามารถในการที่จะปกคลุมบนผิวนะ เพราะว่าตัวมันใหญ่มันเป็นผ้าห่มเนาะ แล้วก็ช่วยดูดซึมความชุ่มชื้นจากอากาศเข้าสู่ผิวได้ด้วย ทำให้ทั้งเสียน้ำน้อย แล้วก็ดึงน้ำจากอากาศเข้าสู่ผิวได้อีก ผิวก็จะชุ่มชื้นขึ้นค่ะต่อมาเป็นโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ทุกคนแบบหลายๆ คนจะได้ยินอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้นะคะจะมีหน้าที่ในการอุ้มน้ำไว้กับพื้นผิวทำให้ผิวชั้น corneum มีความชุ่มชื้นขึ้นนั่นเองค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญนะคะก็คือโซเดียม acetylated hyaluronate นะคะ ตัวนี้มันจะมีความสามารถในการเกาะอยู่กับผิวอะได้ค่อนข้างแน่นหนาเลย แล้วเวลามันเกาะปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เกาะเฉยๆนะคะ เกาะปุ๊บเนี่ยก็คือสามารถดึงความชุ่มชื้นจากอากาศเข้าสู่ผิวได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้นได้ยาวนานค่ะแล้วก็อันที่ 4 นะคะก็คือจะเป็น Hydrolyzed Sodium Hyaluronate ค่ะ Hydrolyze ก็คือการทำให้มันขนาดมันเล็กลง ซึ่งขนาดพอเล็กลงแล้วเนี่ยมันก็สามารถซึมได้ลึกลงนะคะ แล้วการที่ซึมได้ลึกลงเนี่ยก็จะทำให้มีการดันดันดันทำให้ผิวข้างบนเนี่ยรู้สึกว่าอิ่มฟูแล้วก็เรียบขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเพิ่มความชุ่มชื้นจากข้างในผิวด้วย แล้วก็ทำให้ริ้วบางๆเล็กๆอยู่บนผิวเนี่ยมันเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ริ้วรอยดูจางลงค่ะและฟังก์ชันสุดท้ายนะคะก็คือการเลือน นั่นก็คือการลดเลือนริ้วรอยรอบดวงตานะคะ ซึ่ง 3 active ingredients ที่เราเลือกมา มันดีมากๆทั้ง 3 ตัวแล้วคือแบบว่ามีความชอบส่วนตัวมากเลยนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ astaxanthin ค่ะ ตัวนี้คือจะเป็นตัวสารสกัดที่มันมีสีออกแดงๆเนาะ astaxanthin เนี่ยมันจะมีผลในด้านการ antioxidant ได้ดีมาก เพิ่มความยืดหยุ่นของผิวได้ดีมาก เพราะฉะนั้นก็จะพบผลในด้าน anti aging ได้ดี ก็เลยพบผลในด้านการลดเลือนริ้วรอยได้ดีไปด้วยนะคะสำหรับตัวต่อมานะคะก็คือ acetyl tetrapeptide 5 นะคะ หลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะตัวนี้มันคือเปปไทด์อะไร คือหลักๆแล้วนะคะ จะมีข้อมูลจากทางผู้ผลิตเขาบอกว่าจะทำให้ลดการซึมผ่านของน้ำอะค่ะเข้าออกของหลอดเลือด มันก็เลยทำให้ลดการสะสมของน้ำอะรอบๆเนื้อเยื่อรอบดวงตา จะทำให้ช่วยลดการบวมตุ่ยของรอบดวงตาลงมาได้ด้วยค่ะนอกจากด้านการลดความบวมตุ่ยนะคะ ก็ยังให้ผลในด้านการปลอบประโลมผิวนะคะ เพิ่มความยืดหยุ่นของผิวรอบดวงตานะคะ ลด glycation ก็คือลดความแก่ของผิวได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวส่วนประกอบที่ดีมากเลยในตัวผลิตภัณฑ์ทารอบดวงตาค่ะสำหรับตัวสุดท้ายนะคะ เป็นตัวที่แบบโด่งดังมากนั่นก็คือ Matrixyl 3000 นะคะ ถ้าเราดูในสูตรเนี่ยเราก็จะเห็นคำว่า Palmitoyl Tetrapeptide 7 แล้วก็ Palmitoyl Tripeptide 1 นะคะ ซึ่งคู่เนี่ยพูดตรงๆเลยว่าเป็นตัวที่ช่วยในด้าน anti aging ได้ดีมาก เพิ่มความยืดหยุ่นของผิวได้ดีนะคะ แล้วก็คือจะช่วยลดเลือนกลุ่มริ้วรอยได้ดี เสริมเรื่องการค้ำยันในผิว แล้วก็ช่วยส่งเสริมการซ่อมแซมฟื้นฟู เพราะว่าไปส่งเสริมการส่งสัญญาณระหว่างเซลล์ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้แบบผิวทั้งชุ่มชื้น อิ่มฟู ต้านริ้วรอย anti aging ครบเลยนะคะ ตัว Matrixyl 3000 ซึ่งหลังจากส่วนประกอบแบบเน้นๆเต็มๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีการใช้ใช้ยังไง แล้วก็เนื้อสัมผัสของเขาเป็นยังไง และทำไมคือพิเศษจนถึงกระทั่งแบบโดนัทอะเอามาเล่าให้ฟัง เพราะปกติเนี่ยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์รอบดวงตาเนี่ยนะคะ จะไม่ค่อยเอามาเล่าให้ฟังเพราะมันไม่ค่อยได้ผลเนาะ แต่ตัวเนี้ยโดนัทว่า work มากเลย มาดูกันค่ะ อันนี้คือหน้าตาของ packaging เขานะคะ เขาก็จะมีฝาปิดเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นด้านหัวของเขาเลยสำหรับหัวของเขาเนี่ยเวลาเรากดออกมานะคะ คือตัวเนื้อเซรั่มมันก็จะออกมาแบบนี้ เห็นไหมคะว่าจะเป็นเนื้อ essence แบบเจลใสๆเลย นี่อย่างที่โดนัทบอกนะคะว่ามันจะสามารถแบบทาแล้วก็กระจายตัวได้ดีมากเลยบริเวณรอบดวงตา และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะไม่ก่อปัญหาเรื่องสิวหินน่ะ คือมันไม่อุดตันและทำให้แบบเกิดปัญหาสิวหินขึ้นนะคะ เนื้อเขาจะแบบว่าแบบละเอียดแล้วก็ทาแล้วสบายผิวมากเลย อีกอย่างนึงนะคะ คือในสูตรเขาจะมี PVP เพราะฉะนั้นหลังจากทาแล้วเราจะรู้สึกถึงความตึงบริเวณรอบดวงตา ข้อสำคัญอีกอย่างนึงนะคะ เวลาเราทาเนี่ยไม่รู้สึกถึงความแสบตาเลย และไม่รู้สึกถึงความแบบ burning หรือว่ายิบยิบรอบดวงตานะคะ ทาแล้วจะรู้สึกสบายรอบดวงตาเลย วิธีทาคือง่ายๆเลย ให้บีบออกมาเนี่ยบริเวณนี้ นิ้วนางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้แต้มแล้วก็ทาจากหัวตาไปหางตา แล้วก็จากหางตาเข้ามาที่หัวตา เบาๆแบบนี้นะคะ จนทุกอย่างซึมไปได้ดีนะคะ แค่นี้เลย หลังจากนั้นก็คือใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่งหน้าทับตามได้ แล้วก็กลางคืนก็คือสามารถทาเป็นขั้นตอนแรกๆ หรือว่าจะทาขั้นตอนสุดท้ายก็ได้แล้วแต่ที่เราแบบสะดวกนะคะ ใช้ง่ายมาก packaging ก็สะอาดมาก แล้วก็อีกอย่าง contamination เนี่ยคือแบบไม่มีเลย เพราะว่าเนื้อเซรั่มเนื้อ essence เนี่ยก็จะออกมาบริเวณนี้นะคะสำหรับ part ความเห็นของโดนัทนะคะ โดนัทคิดว่านะคะตัว Positif Ultimate Eye Essence เนี่ยเป็นตัวเซรั่มสำหรับทารอบดวงตาที่ดีมากๆเลย เนื่องจากตั้งแต่ส่วนประกอบที่เห็นปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจมาก ตั้งแต่ feeling แรกของการใช้เลย รู้สึกเลยว่าตอนแรกเนี่ยทาลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีความฉ่ำเย็น แล้วก็พอเซ็ตตัวปุ๊บนี่มีความเบาสบายของผิว และยิ่งผิวรอบดวงตาเราอะมันจะมีความรู้สึกเวลาทาปุ๊บจะมีความตึงๆ แบบรู้สึกว่าแต่งหน้าต่อก็สวย ใช้ทั้งเช้าแล้วก็กลางคืนเนี่ยนะคะ ไม่มีความเหนอะหนะแบบรู้สึกว่าซึมสบายผิวเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่ามันหวังผลได้ตามที่เขาเคลม คืออย่างที่เขาเคลม 3 อย่างเนี่ยลดล็อกเลือนนะคะ ก็คือลดความหมองคล้ำเนี่ยเขาก็วางแผนมาอย่างดีว่ามันไม่ใช่แค่ลดความคล้ำจากเมลานินนะ แต่คือเขาก็ไปจัดการที่บิลิรูบินด้วย ล็อกเนี่ยก็คือกลุ่มล็อกความชุ่มชื้นเขาก็คือใส่ตัวไฮยาในการที่จะทำให้ผิวมัน plump ขึ้นมาแทบจะทันทีในการใช้ คืออย่างเราอะต้องการผลลัพธ์แทบจะแบบทันใจอะเขาสามารถทำได้ในจุดนี้ทำให้ผิวมันดู plump ขึ้นนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเลือนค่ะ มีแมทริซิล 3,000 นะทุกคน และในราคาที่เราคิดว่ามัน สมเหตุสมผลมาก packaging ก็ดีทำออกมาได้ดี และคือตัวโดนัทเองนะบางทีก็ไม่ได้เอามาทาแบบนิ้วนางทาอย่างนี้หรอก ก็คือทาไปตรงๆอย่างนี้เลยก็ยิ่งสบายตาด้วยนะคะ เวลาเราทาเนี่ยเราสามารถ control ความแรงของการกดได้เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนทาค่อนข้างเบาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าผิวรอบดวงตาอย่างที่โดนัทบอกว่ามันค่อนข้างบาง แล้วก็มีเส้นประสาทเยอะ เวลาเรากดแล้วเราขยี้เนี่ยมันก็คือจะมีการแตกของตัวเม็ดเลือดได้ด้วย ตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีมาก ส่วนประกอบดี เนื้อสัมผัสดี ใครตามหาผลิตภัณฑ์ทารอบดวงตาอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะ
Positif Ultimate Eye Essence ค่ะ
สำหรับพิกัดและราคานะคะ เดี๋ยวนะจะแปะให้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ในแคปชั่นด้วย ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามอะไรแล้วก็อยากจะพูดคุยนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวนะตอบทุกคำถามเลยค่ะ ยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องรอยคล้ำใต้ตาต่างๆนะคะ เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ